นี่ผมไปประกวดมันก็ได้ที่หนึ่งทุกสนามเลย
อืม
ผมนี่ว่านี่ผมไปประกวดมันก็ได้ที่หนึ่งทุกสนามเลย
อืม
ผมนี่ว่านี่ผมไปประกวดมันก็ได้ที่หนึ่งทุกสนามเลย
อืม
ผมนี่ว่าเซียนมาเนี่ยตีเก๊เซียนท่าประจันตีของเก๊
อืม อืม
ผมประกวดแล้วได้ที่หนึ่งอะ
ประกวดที่ไหนอะครับ
ประกวดทุกราชสนาม
ที่ไหนอะ
สแตมไทยบ่อยๆของสแตมไทยอะ
อ๋อ
แค่อาพูดมาเนี่ยงานประกวดเอาผมไม่รู้หรอกมันก็ไม่มันงานประกวดมันไม่มีมาตรฐานนะวะ
มันไม่ได้มาตรฐานอะ เรา
โอ้โหมาตรฐานนั้น ถ้าหากมันไม่ใช่ก็ไม่ให้หรอกครับไม่ว่าที่ไหนหรอกครับ ก็ให้ทำไมมันเสียข้าววะแล้วเขาอายุอยู่นาน
เขาไม่ได้สนใจนะว่าเสียไม่เสียไงเขาสนใจว่าได้เงินค่าประกวดไง
คืออา อา ตอนนี้นะ
คุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยถามหน่อย
72แล้ว 72
72รุ่นพ่อผมเป๊ะเลยพ่อผมก็72รุ่นเดียวกับพ่อผมเลยยังทันครับยังทันอยู่ยังต้อง ไอ้นี่อยู่
ยังทันอีก
ลองศึกษาดูครับยังทันครับ
มันต้องเปิดใจก่อนคุณอา
ต้องเปิดใจก่อนอันดับแรกก่อนเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะผมหลานขออนุญาตแนะนำลูกขออนุญาตแนะนำแล้วกัน
เนี่ย
อ่า
อ่ะเราพูดกันตามเนี้ยเอาที่ยืนอยู่เนี้ย ถ้าคุณอาเล่นถูกทางอ่ะคุณอาเล่นพามานานยัง
อืม
นานแล้วต้องว่าปี15แหละ
โอ้โห
ถ้าคุณอาเล่นถูกทางนะ
40 50 ปีผมเกิด
คุณอาไม่ต้องมาเดินขายพระอย่างนี้แล้ว
หลวงพ่อแดงรุ่นหนึ่งเนี่ยนะไม่มีปัญหาเลยเมื่อก่อนไม่มีปัญหาเป๊ะเลย
18 53 ปี
ก็
เดี๋ยว
อืม
นี่ไง
นี้พอนั่นแหละ ตัวตัดมันก่อนไอ้ที่มีบ้าเนี่ยเขารับตัวตัดออกมามันร่วมใช่ไหมล่ะ
ก็เนี่ยแหละลูกก็เลยอยากจะบอกว่า
พอมันร่วมมันก็มีตัวเหมือนกับมีบาเมื่อก่อนไม่มี
ครับ ครับ
จมูกโด่งทุกองค์ไม่มีฮะ
อ่าอ่า
ได้เลยใช่ไหมื
อ ม
มันร่วมมันรับไงพอรับมันก็ร่วมแล้วก็เกิดบ่าขึ้นมาพอมันร่วม
อืมอืม
อืม
อืมครับ
เนี่ยไปเล่นที่รวมๆแล้วจมูกฟิบเนี่ยมันจะ
อ่ะ อ่ะโอเควันนี้
นั่นมาแล้วละ
เราก็รับฟังคุณอาไปแล้วกัน
สึกมาแล้วอ่ะ
เรารับฟังอยู่แล้วรับฟังทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้คุณอาก็ต้องเปิดใจว่างว่า
อ่ะโอเค ครับอา